ไอ้บอกว่า บอกตัวใช่
อ่าตอนนี้ขึ้น
เขา
ที่แยกเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นสู่ภูเก้าภูพานคำนะคะ เป็นวิวสวยๆข้างทาง
วันนี้อากาศ ดีมาก
ไม่ร้อน ถ้าจะมีฝนแต่ยังไม่มีฝนนะคะ
จุดหมายปลายทางของเราที่ไหนครับนี่
วันนี้จะไปหนองบัวลำภู
สวยเนาะ
หนองบัวลำภู ชมบรรยากาศสองข้างทาง
วิวสวยข้างทางสวยมาก
ด้าน ซ้ายมือนี้คือป้าย
สวยเนาะ ก็สวยต้นไม้ก็สวย
อุทยาน
วิว
ภูเก้าภูพานคำ
อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะคะ อ่า ตรงนี้ถ้าเป็นชาวบ้านก็จะเรียกช่องเขาขาด เป็นหนทางเชื่อมระหว่างจังหวัดหนองบัวลำภูกับจังหวัดขอนแก่น ช่องเขาขาดเมื่อก่อนก็จะเป็นทาง หินทุลักทุเลนะคะ เป็นทางโดยสารที่เสี่ยงมากๆ แต่ตอนนี้ปรับลงแล้ว อ่า เส้นทางนี้เคยได้รับรางวัลที่สองระดับประเทศในการ อ่าพัฒนาท้องถิ่นนะคะ เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ตอนนี้ก็จะมีรถจากหนองบัวลำภู อ่าลงมาใช้บริการของเส้นทางนี้ตลอดนะคะ เชื่อมไปทางอุดรธานีด้วยเลี้ยวซ้าย หลังจากลงไปแล้วก็จะเป็นจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็
ออกทางช่วงอำเภอเขาสวนกวาง
เส้นทางลัดไปจังหวัดเลยด้วย
แล้วก็จะไปสู่จังหวัดเลยได้ด้วยนะคะ ย่นระยะทางในการเดินทางของ สามสี่ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดเลย ขอนแก่นนะคะ ย่นได้เยอะเลย เป็นทางลาดอีกทางหนึ่งนะคะ ไม่มีฝนตกไม่มีอันตรายนะคะ ถ้ามีฝนตกก็จะเป็นช่วง ตกหนักๆก็จะมีดินทรุด แต่ว่าตอนนี้กันไว้แล้ว เห็นกันไว้แล้ว ก็จะมีตะข่ายนะคะ สังเกตดูข้างๆก็จะมีตะข่ายกัน หินทรุดนะคะ อันนี้เป็น
โนน โนนสัง
โนนสังประตูสู่หนองบัวลำภูอันนี้เข้าเขตอำเภอโนนสังนะคะ
ประตูสู่หนองบัวลำ อันนี้แหละ ช่องเขาขาดนะครับ
อันนี้คือช่องเขาขาดตัวจริงนะคะ
สาธุ
จะมีศาลปู่หลบ
เดี๋ยวตอนกลับเราจะมาแวะ
อยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้สาธุ
ชมวิว
ซ้ายมือก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะคะน้ำเหนือเขื่อนอุบลรัตน์
ตลอด
เป็นจุดชมวิว อ่า ตรงนี้คงเป็นที่ลาดชันที่สุด เพราะเป็น อ่า จุด ที่ ตัดภูเขาช่องเขาขาดลงมาเลยนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น เขาเขาที่ไป ชนกับท้องหนีบ ท้องหนีบหรือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะลงโอ้วิวสวยมากๆเลยอันนี้เป็นน้ำเหนือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ภูเขาที่เราเห็นก็จะเป็นภูเขาที่อำเภอ หนองนาคำภูเวียง
ภูพานคำ
เวียงเก่านะคะ ทางซ้ายมือ แต่หนองบัวลำภูที่เราจะไปจะอยู่ขวามือนิดนึงเยื้องๆไปทางขวามือ
ทางขวาภูพานคำ
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปถึงที่ทำการอุทยาน แห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะคะอยู่ สำนักงานก็อยู่ทางทั้งซ้ายมือขวามือนะคะ แต่สำนักงานใหญ่จะอยู่ซ้ายมือกำลังจะถึงเขต ป้ายแล้วนะคะเป็น อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ
แห่งชาติภูพานคำฉะนั้น
อันนี้เป็นป้ายนะคะ อุทยานแห่งชาติภูเกล้าภูพานคำ สงกรานต์ที่แล้วเราก็เคยมาแวะ
เคยมาดูอยู่
รับ
มาหลายเที่ย
พันไม้พันก้าไม้เนาะ
พันกา
จาก
มาแจกพันกามา
อุทยานแห่งชาติก็ร่วม สร้างสรรค์สังคมนะคะโดยการเพาะกล้าไม้แจกประชาชนนะคะในเขต
เขาเป็นว่าเขาค่ะ
บริการที่ใช้บริการเส้นทางนี้ในช่วงสงกรานต์ที่แล้วนะคะเราไม่ได้เล่นสงกรานต์แล้วก็ปลูกต้นไม้กัน อันนี้พัฒนาจาก ถนน หินกรวดขรุขระ เชื่อมต่อระหว่างอำเภอโนนสังกับอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะก็ตอนนี้ก็พัฒนามาเป็น ทางสองเลนขนาดใหญ่ มี barrier ป้องกันภัยด้านซ้ายมือเต็มที่นะคะเพราะข้างซ้ายจะเป็น เหวลงไปนิดนึง ทางชันลึกนะคะทางซ้ายมือเป็น อุทยานลงไปสู่ น้ำเหนือเขื่อนอุบลรัตน์มี barrier ตลอดเส้นทางนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าเวลาประมาณสามโมงกว่าๆ ก็จะดูร่มรื่นสวยงามนะคะ สองข้างทางก็จะเป็น ไม้นานาพันธุ์ แต่เห็นเยอะที่สุดคงเป็นกระถินใหญ่เนาะ ต้นกระถินก็เคยเป็นพืชเศรษฐกิจสำหรับ คน เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์อาหารวัวนะคะ ไปปั่น ปั่นทำอาหารสัตว์ก็ประหยัดรายจ่ายราย สำหรับการเลี้ยง วัวนะคะอันนี้บ้านท่าศิลานะคะเป็นบ้านแรกที่เราเห็นหลังจากลงจาก ช่องเขาขาดหรือภูเก้าไอ ช่องประตูสู่โนนสังนี่นะคะ บ้านท่าศิลาก็จะมีโรงเรียนมีวัดปกตินะคะอันนี้เมื่อก่อนนี่ก็จะเป็น
ขายของไหม
บ้านติดกับ
ขายของมาแล้วเนาะ
อ่า ภูเขาเป็นท่าปลานะคะ บ้านท่าศิลาก็คือบ้านที่ขายปลานะคะท่าศิลาก็คือปลาเนาะ ท่าที่มีหิน ตอนนี้พัฒนามาเป็นร้านอาหารเต็มไปหมด
ปลาไป
มีปลา ปลาวงแหวนเนาะขาย ปลาตากแห้ง ก็ได้จากเขื่อนอุบลรัตน์นะคะนี่เป็นอาชีพที่เกิดจาก น้ำเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ของเรา มีที่พักมีรีสอร์ทที่สำคัญขวามือก็คือวัดนะคะก็มีวัดมี บ้านวัดมีโรงเรียนครบนะคะสำหรับ
บ้านโรงเรียนวัดกบ
อ่าซ้ายมือเป็นโรงเรียนนะคะ
เรียนวัด
อันนี้เป็นบ้านแรกที่เราลงจาก
เรื่องนี้
ช่องเขาขาดลงมานะคะ ทางขวามือก็จะเป็นภูเขาที่เราลงมาเมื่อกี้นะคะ
แฟ
ทางขวามือ ยังเป็นเส้นขนานกันไปเรื่อยๆ
เสียบ วัดวัด บอก
มี ร้านอาหารและก็ร้านขายเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาแห้งปลาส้มนะคะสองข้างทางเต็มไปหมด แล้วก็จะมีทุ่งนายังเป็นทุ่งนาอยู่นะคะแต่ว่ามันติดภูเขาเนาะ ก็เลยทุ่งนาจะไม่ค่อยเยอะอาชีพ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมงประมงน้ำจืดเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ ถ้าบรรยากาศอย่างนี้ก็จะเป็นปลาอบ ปลาตากแห้ง นาก็จะมีก้อนหินมีอะไรเยอะแยะไปหมด ภูเขาสวย ท้องฟ้าสวย ดูร่มเย็นดี
ว่า
ตอนนี้ออกจากบ้านท่าศิลาแล้วนะคะก็จะเข้าเขต
เนี่ย
ต่อไปจะเป็นบ้านคอเนาะ
อันนี้นะหนองทุ่ม
บ้านอะไร
บ้านหนองทุ่มซ้ายมือ
นี่ในด้านซ้าย
บ้านบ้านก็ไม่บ้าน
ก็จะเป็นบ้านที่มีพื้นที่ลึกเข้าไปอีกนะคะ ตัวนี้ก็คงเป็นแผงโซลาร์เซลล์เต็มไปหมด แหล่งผลิตพลังไฟฟ้า
ด้านขวามือช่วงนี้ก็เป็นภูเขา
เขาช่วงนี้สวยนะสวย
ขนานกับถนน
ทางคดเคี้ยวสวยมาก แต่ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะสำหรับผู้เดินทางสายนี้
เก่งเนี่ยกลับมา
ป่าตอนนี้ก็จะเป็นดินดานดินใกล้ภูเขา ก็จะเป็นต้นไม้ต้นดูต้นประดู่อะไรเยอะแยะนะคะ
เอามันเติม
ของข้างทาง
เราเราบอกโอ้ยเดี๋ยว
ก็สงวนรักษาไว้ ยังเป็นภูเขาเขียวนะคะ
ดีมาก
ไม่เป็นภูเขาหัวโล้น
คอยถุงมาก คุยใจถุงใหม่วันเกียรถ
ถ้าเดินทางช่วงนี้ก็จะ
เขานะ
มีความสุขในการเดินทางนะคะ ร่มรื่นรถก็ไม่เยอะนะคะ
มาแล้ว
รถไม่เยอะ
แล้วบอก
แดดก็ไม่ร้อน
เจ้ามาตาวันนี้ข้าว
เพราะห่วงนี้เป็นห่วงช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะมีฝนมีอะไรอยู่ วันนี้โชคดีแล้วอาจจะเจอ อ่า ที่เขาขายเห็ดนะคะ ขายเห็ด
นี่อากาศดีมาก ดีกว่าทุกๆวันที่ผ่านมา
ฝนก็ยังไม่ลงเนาะ
แล้วก็ไม่มีแดด
แต่คาดว่ากำลังจะมี เพราะฟ้ากำลังเปิด ขวามือกำลังขาวๆขึ้น
แม่นึกเป็นยังไงมีความ
สวยดีค่ะ
คิดเห็นอย่างไรมาเห็น
เออ
บรรยากาศ
อากาศดีสวยดีชอบ
สวยงาม
วันนี้มากับแม่นึกแม่อ้อย
เขา
เหมือนเมืองนอกเนาะ ร่มๆรื่นๆ
เคย ถามมากินเขาอาหารต้มปลากดอยู่แถวน่ะ
<laughs>
เขาขายปลา
ทุกวันนั้นทั้งฝนตกทั้งอากาศร้อนนะครับวันนี้
เคยมาอยู่
ช่างโชคดีจริงๆ
อ่าบรรยากาศ
สมัยได้ที่เขามา
ดีมาก
ปลา
สองข้างทางเขียวชอุ่มไปหมด
เขามากินต้มปลากด
ดูเส้นทางนะคะต้อง
ดูสดชื่น
เดินทางด้วยความระมัดระวังกัน
ตำส้มก็อร่อยสะอาดดีต้มปลากดก็แซ่บ
อ่า มีอาหารเกี่ยวกับปลาเยอะเนาะปลาเนื้ออ่อนปลา
เออมีแต่มีแต่ปลาเนี่ยอ่อน
ปลาบูก็มีเนาะ
เออ
ปลาบูปลากดปลานิล ปลาช่อน ปลาช่อนนี่ไม่เนื้ออ่อนแล้วนะ จะมีหลายๆปลาอาหารปลาให้เราเลือก ทั้งลาบทั้งต้ม ทั้งยำชูจีสามรสมีหมดนะคะ
ด้านหน้าก็เป็นภูเขาอีกนะ
อันนั้นก็จะเป็นสันเขา ที่เชื่อมไปทางอำเภอภูเวียงนะคะ
ข้างหน้า ภูเก้า
ด้านหน้า
ภูพานคำที่เราผ่านมาภูพานคำใช่ไหม
เป็นภูที่เราผ่านมาที่ช่องเขาขาดเป็นภูพานคำ
พานคำข้างหน้าภูเก้าใช่ไหม
ภูพานคำเขาจะไปจบที่เขื่อนสันเขื่อนพอดี ภูพานคำตัวนี้ก็จะไปเชื่อมเชื่อมทางอุดรทางสกลนครไปอีก เป็นเป็นช่วงๆไปไม่ได้ต่อเนื่องกัน หน้าแล้งแถวนี้ก็จะมี อ่าแคนาหรือแคอ่าวให้เราได้ลงได้เก็บกันตอนนี้ยังไม่มี
อ่าตีนเขา
เคย เคยไปโนนสังศรีบุญเรืองเนาะเห็นแค
เออแถวศรีบุญเรืองจะมีแคแคนา
แต่ ที่เราไปหลายปีมาแล้วเราเก็บ
แคนาหรือแคบ้านเราเรียกแค่อ่าวเนาะ
แคเอา
แคอ่าวรสขมๆหน่อยนึงลวกแซ่บๆกับป่นปลาปลาป่นนะคะ ปลาดูนี่เขาจะเกิดตามธรรมชาติสองข้างทาง
ว่าว่าไปเอง จากเอง
อันนี้ต้นแก่
ขาย
ต้นแก่จะอยู่ชายป่าของทุ่งนา อันนี้เป็นเป็นพืชน่าจะสงวนนะค่อนข้างจะหมดไปแล้ว เออที่แผงขายนี่ยังไม่มีอะไรมาสงสัยบ่ายๆจะมี เห็ดมีอะไรออกมาบ้าง ตอนนี้ถึงป้ายที่จะไปหนองบัวลำภูสี่สิบหกกิโลเมตร
เป็นทางลัดด้านขวามือ
เราจะไป
อ่า
มองห้าสิบไปนี่อยู่อยู่ไกลภูเก่าบ่
ไม่ไม่ออกจากภูเก้าไปเลย
เนี่ย
อันนี้เป็นเทศบาลบ้านค้อ
เคยไปทางเยอรมันก็เคยไปมาเส้นนี้
เทศบาลบ้านค้อบ้านที่เรากำลังเข้ามาคือบ้านโคกป่ากุง
บ้านคอ
โคกป่ากุงตอนนี้เราก็จะใช้ทางลัดที่จะออกไปหนองบัวลำภูขวามือไปเลยถ้าเป็นซ้ายมือนี่จะต้องไปที่โศกจานแล้วก็จะไปที่
ไป
อำเภอโนนสัง
ไปไป
อันนี้จะไปทางลัด เข้าตรงนี้เลยตรงมีถังแดงนี่แหละ
ตรงไปไปทางเยอรมัน
ทางลัดนี่ก็ ซ่อมเสร็จแล้ว
เข้า
ก็พัฒนามาเป็นทางลัดอย่างเป็นทางการ เพราะว่าถ้าเราไปฝั่งโน้นก็จะ เสียเวลาเกือบห้า
เข้าหมู่บ้านอะไรอาจารย์
เราแยกที่ โคกปากกุงไหมเนี่ยโคกปากกุงเนาะ
ไม่มีบ้าน ไหนบ้านคอไว้ใช่ไหม
มันข้อแล้วใช่ไหม
มันเป็นเทศบาลบ้านค้อ
บ้านคอ
อันนี้ตัวบ้านค้อ
ไปไป
จากป่ากุงก็เข้าบ้านค้อเราแยกที่บ้านค้อเลย เราไม่เข้าศกจานนะคะ อันนี้ทางแยกนี่อยู่บ้านค้อ
สอง
นี่เป็นโรงเรียนบ้านขอ
จะไปเซ็นบ้านคำร้อยตัวนี้เป็นบ่ เคยมา
ทางเขาก็เชื่อมกันได้หมดนะคะ ทางลัดก็คือทางอ้อมบ้าน อีกสี่สิบสองกิโลก็จะเข้าสู่ เขตหนองบัวลำภูขวามือเป็นบ้านหนองนกเขียน บ้านหนองนกเขียนนี่จะไม่ได้ติดถนนนะคะ
เดี๋ยว ว่าถ้าเรา
ก็เข้าไปอีกนิดนึงสี่กิโล ทางแยกเข้าหนองนกเขียนสี่กิโล
หลานจะมา เสียที่มันจะที่แบบ
ปากทางจริงๆคงบ้านหัวขัวเนาะ
มา
ไปสู่ปากทางบ้านหัวขัวประมาณสามกิโลเมตร
ก็งานนะ ได้ บ้านที่กันอยู่แล้ว
หัวขัวสองกิโล คนออกมาอยู่ป่าอยู่ทุ่งนาหมดแล้ว
เราไปบ้านอะไร เราไปบ้านอะไรอาจารย์
บ้านหัวขัว
ขวา
ขวามือเป็นบ้านกุดแห่ ก็จะมีบ้านหมู่บ้านตลอด
บ้าน กุดแห่บ้านกุดแห่
บ้านกุดแห่ ขวามือเข้าไปเป็นบ้านกุดแห่
เดินเขาก็จะบาทเลยกันอยู่นะเพื่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
เทพนิมิต
บ้านด้วยบ้าน โอ้มาก
ทุ่งนาก็เขียวสวยแล้วนะเนี่ย
หน้าลาย หน้าลายหน้าหน้าหน้า หน้าทางไทยลาย
สักหน่อยแล้วก็จะไป ทางหลักที่จะไปหนองบัวลำภูที่ ตรงมาจากอำเภอโนนสังนะคะ ออกจากตำบลบ้านค้อแล้วก็จะเข้าสู่ เขตของตำบลกุดดู ซึ่งก็อยู่ในเขตอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ อันนี้เป็นตำบลแรกที่เราผ่านมาคือตำบลบ้านค้อ ตอนนี้เราจะถึงทางแยกทางลัด
ใช่นอนสัง
ก็จะมีป้ายไปหนองบัวลำภูซ้ายมือไป อำเภอโนนสังนะคะ
ใช่เป็นวันเสาร์
ตรงนี้คือบ้านหัวขัวปากทางหัวขัวนะคะ ที่เราแยก
ไม่รอด
เมื่อก่อนเป็นไปเลย เมื่อก่อนเป็นสามแยก ตอนนี้ก็เป็นสี่แยกไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือแยกทางลัดไปเขื่อนอุบลรัตน์ที่บ้านหัวขัวนะคะ จากนี้ก็จะเป็นเส้นทางเข้าสู่หนองบัวลำภูประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จากตรงนี้ไปนะคะ